เมาสูงค่ะวิทยาจากกุศลายตายทั้งหลายทบ San Pai Mung ปกเสือดินในวันที่สองเดือนธันวาคมปีคริสต์ สองแห่งสาวสองค่ะ เมื่อได้ทบพบหันตัวละกันดังของ YouTube เที่ยวมาดูว่า เอฟ ซี กูก็ตีตัวบันแหง รายกะ เมื่อได้หลายข่าวตีมาตรงดักปีนอปันแหง ในยามกลางไหน เอาไว้ เพราะว่ากวนเจือนผู้การศึกการเมืองจือใน นอนอำลับย้อน เมืองใด ก็ได้เปลี่ยนเอาไว้ ก่อนเจือนอำเล็บเพียนการศึกการเมืองลองจื้อจากหลงจื้อในก็ได้นอนรับฝันดี ยามไว้ วันเมื่อได้เมืองใด เจ็บ เมืองใดเฮาคาอ่อนกันแถบถือ ปอดของปอดเหนือปอดจานปอดตกเยอะก็ปอดออกคง เป็นกว่า ที่อยู่เก่าที่อยู่มา ปันปันเยอะๆเอาไว้ ปอหูลองจื้อใน อยากเจอเมเมืองใต้ ปีน้องทั้งหลาย เมืองใต้เฮาคาปอดออกคงเหมือนหนังปางคำปางสังอะไรว่าปักเศร้าอยู่ไว้ ปียาวเลยเขา ตั้งเล่าไก่นั่นก็เล่าไก่นี่ก็อยู่มาก็ได้เป็นผึงจ้าซึ่งเขาเมื่อวันตั้ง กับในเมืองใต้ปัดเหนือ ค้างเอาว่านี่เองก็บอกสี่สิบเจ็ดเฮ็ดกว่าเป็นแห่งเมืองนึง ปึงคุณอังกฤษเสด็จเตียบ เมืองใดค่ะ อย่างเดียวรู้ ปอดเหนือได้มีไว้ ที่ยังไม้พงตาพงเกี่ยว สีเสียงทุ่งโป้งมีไว้ พี เอ็น โอ อ่องคำถี ในเมืองใต้ปอดกลาง เอส เอส พี พี โคเขียววันให้ เนจาแบนลินใต้ไทยอาสีของสีเอาขึ้นที่ได้เนี่ยปองว่าเมืองใต้ได้ได้ เป็นกว่าหลายปอดเป็นกว่าหลายตอน ตาให้เป็นตับซึกเหลียวได้ขึ้นขอนไปหันตั้งปีนอกทั้งหลาย เมืองเขเนี่ยเขาคาหันว่าปืนเขามีสามเมืองเนี่ยก็สามก๊กเวกาในเมืองใต้มีหลายก๊ก เย่าก็มีหลายจุ้ม เขาได้ที่ถือเอา ปีดาวเขาวนเลยดีเนี่ย ปอกวนหูการเมืองเลยกวนป่องใจการซึกตื้อใน ตีลักลอมลอมเสด็จวนจอมมาไว้ก็ดีนี้ TNLA หมายพงตาพงเขียว เอาหูสวนเป็นตีปักดอกลักเสดเศร้าเพียนดินเฮาวันมือในยกมี เฮ็ดสังแลเทนอีเขาเย็นสี่สี่ไว้ เสียงกองแตกมันมือใน จางแตกใส่เผาจางแตกใส่ก็เลย ย้อนว่าโคเขียวก็มาลูกมาหายมาตาย เตียนเตียนต่างเทียนอีเขาตั้งลำในตั้งหลายเอาไว้ ปอขามาตัว เทียนอีเขาเด็ก เก็บขอนย้อนเงินสอนการ ห่างเฮียนศึกตั้งลำในตั้งหลายวันหนึ่งบาปากของม้วนวาดีตึกเยอะก็ได้ยื้อได้ เออที่ในในยอดสางในปัญหาเปียสนาตัวในเป็นรองอันวันไฟเขียดปัดกูก็สังได้หันลองสุกสัก มึง เย็นเป็นพื้นเป็นไฟ พอเปลี่ยนจากนั้นมาจึงได้เนี่ยสู่เจ้าเขาขากูก็เปิดมุงมองเผยเกลีปันลา เปิดมองเจ้าปังผ้าเจ้าสือเทียนเขา ม่วนมีเกลิปันห้า ตีเฮ็ดหือ ใต้เพียนนี้เหลียวตับซึกเหลียวคอสั่งดีเหลียวจอมจึงก็เหลียวเสลเป็นเมืองขึ้นอย่างเมืองหนังลุ่มฟ้าเอาไว้ จองใต้นอนฝันในมองหันส่งยามบ้วนห้า เมื่อเหลียวได้เสียไม่เมืองในลาในพี่น้องเฮาขา เมื่อนังว่า เมืองใต้หน้าตั้งออกเมืองหนังดังเมืองหนอง เมืองสู่จ้ากว่าซื้อใน โคเขียวเอาเปียนอกเลยเอาตัวเขากำสื่อมาให้อาสีของเสียวขึ้นจึงได้เอาไว้ กำในเมื่อหนังดังลายขา เมื่อหนังดังตันหมอโหลมกุ้งเมแสงน้ำหลือจ้ากว่าซื้อในเอาไว้กงนาตั้งออกเมืองกึ่งในในนาภายออกโคเขียวก็มาปักไว้ ก็ไม่ดังปังกีตู้กุ้งเลียงเมืองกึ่งหางไงหูคายจากว่าในโคเขียวก็มาตัดดอกลักเสปักเศร้าอยู่ไว้ นาดังตกมันดังดองเขียวเจือจากว่าเชื่อในโคเขียวก็อยู่ไว้ พอเปลี่ยนเช่นนั้นเสียนตั้งอาสีของเสียวขึ้นจึงได้แต่ได้หอดถึงเมื่อขึ้นเมืองใต้ปัดของ ตาได้มือตึกแบบมุกจุไมก้นหย่องอันยาวันยาเมืองจือในมีเสียนดังแต่ได้ยุบเหยียบยาง แต่ได้อย่างดินวางปีนเอาปันแหทั้งหลาย เมื่อเลี้ยว แอพีเอ็นซีซี พวนภูเขาเลตำรวจซึ่งมานั่นแจกแถกถือเอาไว้แค่หนาวันนี้ ลายเกลีอันใน เมืองใต้เนี่ย หนึ่งเกหนึ่งยุง หนึ่งเมหนึ่งเหลียว ลีอัก ย้อนอะไรย้อนผู้เขียนห้ามันใจละย้อนกวนนางเฮือน ย้อนแอบผีโคเขียวบริลากำสื่อมัน โคเขียวในเนี่ยถามพี่ดอกขากูก็เอาไว้ เฮามุงมองเขาเลยลองสั่ง เขาได้เป็นดีมงมองของคนเมืองไทยอยู่ห้า เป็นดีใจใหญ่อยู่ห้า สู่เจ้าเขาขามุงมองเจ้าปังผ้าเดเอาขึ้นจึงได้เป็นธรรมดาหลงห้า อ่านนั้นก็สู่เจ้าหันจึงหือต่อวันไทย อ่านเหตุเป็นการผู้เขียนเสด็จแถกเมืองไทยพอยอกย่อยก้อย น้ำมันเปียอยู่วันบนไหน ย้อนสางเนี่ยมันย้อนไป อันไทยมันว่าศึกนอกศึกใน ไพ่นอกเลยไพ่ดังในเนี่ยหยับนะ เป็นกวนดังเฮือนเฮาคาเอาปืนกว่าเอาปืนเผาเอาปืนเตาเอาปืนยา อันเป็น ฮักจุกเสดขิงตาเฮาวันมื้อไหนเนี่ยก็ย้อนไต ย้อนวันไทยเนี่ย อันนี้มันเตียดตัวอะไรเตียกเลี้ยง ปีนอกทั้งหลาย ปอเปลี่ยนปืนเสียงหยาดกว่าคุบความน้อม เกี่ยวเสียงเงินทองเสโลเสกาปัน กูก็เอาคู่ยาวก็ยังไรฮะ ปอเปลี่ยนชื่อคือเจื้อจากในจึงได้ดังกันหือดีไรมังอ่ะ อันไหนมาอะไรไปวันจุ้มยิบกองกลางมังจุ้ม เมืองใต้ในไรไม่ใจ เมืองใต้ในไรมองใจ ยากอะไรขี่ใจไรว่วนนำดี แต่ได้เกลิตัวไหน เฮาขามาตัว ไปหันเสียนตังปีนอปันแหงทั้งหลาย อาซีของเสียวขึ้นจึงได้ยาผีโคเขียววันให้เลยตับปองสู่เขาลาดว่า ตื้นเตรียมได้ป้วนแปนเขียนแหลนเหมือนหนัง เส้นดังน้ำจางโคลำอันไหนเอาไว้ ปอขามาด้วยวันมือไหนหือเดไลป่วนเดลา ปองว่าสู้ถงลมสู้ลงหลมก็ซบยำในความกา ย้อนว่ามี มาดูนับมีจุมกินตะมอดเขาอยู่ไว้ดังหลังมีมินออนไลน์คมแต่ได้จ้อยมัง เขาลาสังก็ย้ำไว้เออยามเดียวติ สังอิงเอาเจื้อจัดสังอิงเอาวานเมืองสังอิงเอาจึงได้ว่าก็ไหน ได้ดีกว่าทั้งหลาย ได้ได้เป็นจึงนี้ มันจะสามก๊กมันจะสามเมืองอย่างเมืองใต้ เป็นว่าสิบก๊กเป็นว่าเศร้าก๊ก เป็นว่าจุ่มเก่าจุ่มมา คือเคยยายอุ่นอ่านส่วนสินสา ปีน้องทั้งหลาย อ่อนกันวนด้วยวันบนนั้น เมื่อหลังใต้เอาข้าไปมาเมืองไทยเนี่ย กวนจอกมีเนี่ยตีมือขึ้นก็ตั้มจังมือนะ เออกำมือผายานาลินซ่อนก็ สุขสักแทน กวนสี่ป้อ ลาเซียวจอกมีต่างยัน จากว่าที่ไหนเอาไว้ เมืองใต้ปอดกลางถึงปอดของ พี่น้องเขาวนด้วยว่าเจ้าอันไปมาอยู่เมืองไทยเนี่ยเผยอะไรปอกมือขึ้นเผยฮัด เมื่อวานเกิดเมืองนอนพองวันเมื่อไหร่ ย้อนมันเป็นกว่าสามก๊กหลายหลายจุ่มหลายหลายเมืองเอาไว้ อันมองโลกเขียวจุ่มวันให้เขาเขียนปันผู้เขียนวันเมื่อไหร่ วันตั้งนานนั่นดีไม่ใจปุ่นตาไตปุ่นตาเมืองปุ่นตาจื้อใจ ย้อนเพื่อว่า วานให้นั่นเฮียเป็นการผู้เขียนเตียดโตเตียกเลียง เอาเฮียงอย่างสู่เสด็จเข้ามาในเมืองใด โฮมเมืองเสด็จจอมตึกเฮียนซึกเสด็จจอมหัง เขาเลยสั่งอันว่านั่นเด้ กูก็ได้ผู้ดี อันว่าเป็นเสาโฟนฮะอันว่าเป็นก้าหดน้ำอันมาลปันดีวันให้ฮะ อันว่าเป็นเส้นตาสายตั้งเงินดอง พองยามมีดองหลายสิมานาห้าเปิ่นปันจะหือ ตีไรอยู่ก้าเพื่อกาพี่น้องขาเดียมหุ วันเหลียวเมืองลูกเมืองสุกเจอในโคเขียวคือเดสนใจเอาไว้ ป้อเป็นจริงนั้น เฮามุงมองสังโคเขียวละวันมื้อนี้ พี่น้องเอามุงมองสัง เอาคนเมืองวุ่นกว่าไง กวางเต้กวางว่า ปอข้ามาโดยพี่น้องไทยเฮาค่ะ TikTok ออนไลน์ Facebook จ้าก่อนซื้อในยาก็มังมังก็ มีหนังสือใส่เลยเกี่ยว โทนเยา กุ้ยกะจงฮู้ว่าวันเมื่อใดเบิ่น ผีกันเมืองใด ตีขึ้นมือปอดของให้ก็อย่างตีอยู่ปอดจานยังไรกู กว่าว่ามามาปอดกลางยังไรกว่า เข้าใจอย่าสังเข้าคะแลหังวันเมื่อใดเอพี่น้องทั้งหลาย ช่วยกันม้วนด้วยนิดหนึ่ง SSPP โคเขียววันให้ เฮียนบันการเปิ้น จอยเปิ้น ตายเดียนเตียนต่างเปิ้น อยู่ใต้อาณาเปิ้น เออ ถามมา สีลองลองกันเลย บ้วนเลยสีมีเมียวก็ดี ปีน้องเขาขาใจอย่าสังคู่เขียว มุ่งมองสัง อ่านเสียงไปเมืองหันได้คนเมืองกวาง กวางปูกวางปลาหมูดีกวางแล้วหมูดีเฮ็ดสิ่งดีวันมันเนี่ยอยากใจกอบเมืองใด ให้พี่น้องข่าววันกันม่วนเด้อ อ่านเสียงไปเมืองลาวนั่นมันใจฮะ เงาลายใต้นี่มันปีนนั้นหน้ายามเนี่ย วายเสีย อาสี่ของเสียวขึ้นใต้ถอยออกที่ผู้สน ย้อนโคเขียวกับเข้ามาตับป้องจู่ต่อต่างนานากองกัน เอาหมากลงมายื้อตั้งนำเลยตั้งหลาย โคเขียวกาใครตายอ่าเป็นสังย้อนเป็นลูกหลานคนเมืองใด ยื้อกันดีผู้สนลื่นสุดมาในผู้สนในเงื่องเวถอยออก เมื่อเดียวพาอยู่ฮะ ไม้พุ่งตาพุ่งเกี่ยวเทียนอะไรเขาอยู่ให้ วายสีเขาไล่ที่ปักดอกลักวายสีเขาไล่ที่อยู่ดีเศร้า อำบาได้เป็นเฮามาได้เป็นพี่น้องลอยแต่อ้างยันไรอยากคุยได้คานใจเขา ช่อกว่าเฮ็ดสิก ปลองปีนี้เรื่องนั้นเรื่องไหนเนี่ยมังวานนี่ก็ใครกว่าทั้งวานก็มีเหมือนกัน เจ้าอันป่องใจว่า ไม้พงตาพงเกี่ยวยาเข้าเตา หลอกเลี้ยงอะไรก็ซ่องไว้นะเฮ้ พี่น้องลอยแต่อ้างไม่มีสองมิ้ว อันอยู่ง่ายนั่นเนี่ยว่าเฮ็ดปีเกี่ยว ไม้พง อันผู้ลองของปึงอันเดียวเซียวได้ซ่องไป ย้อนอะไรใต้เป็นเจ้าของแผ่นดินใต้ยังอะไรอุปปึงพองงำต้าพุ่งเกี่ยวสมัครประลองปีนี้เนี่ยมันเป็นกว่าอะไร เออพี่น้องลอยเขามาก็เขาก็เรียกเขาก็หูเอาไว้ว่า อันไหนเนี่ยมันเก่ากัน ก่อนนั้นได้จู่เอ็นจู่เฮียงตั้งวันตั้งคืนเนี่ย คือพ่อสอนการต่อต่างนานากองกันยางทนพี่น้องปัญญาทั้งหลาย วายสีโคเขียวมาตัดกลางเมืองกึ่งลายขาเฮ้อำปันอาสีขึ้นมือ ป้าเทียนนี่เขาเฮียงเหย่อมามือไหน โคเขียวเนี่ย จางเย็นเหม็นเผาเต่าว่าห้า จางไรลู่ไรซุ่มกว่าห้ามันจางว่านะ ย้อนจีเขาว่าป่าดีเมื่อสูงจึงได้ดับซึ่งจึงได้พอดีหักเขาละ อ่านมันจู้กองสู้กลางขึ้นมาแน่ตาเอาพุ่งจึงได้เหมือนกันนะตายเฮียงเขาไว้นะลองดิ เย็นเย็นไว้ในเทียนไอเขาวันเมื่อไหร่ อย่าไปว่าเขาอยู่หลายๆเย็นในสิ่งกองเขาเย็นกันนั่นไว้คุยกันไล่เฮ็ดเขาเย็น เอเอเขา อันมามีเงางุนอยู่ตั้งหลายสัก เมืองขางจากกว่าจื้อได้ ปีเราทั้งหลาย อะไรก็เสียงกองเขาเย็นอ้ออมเย็นป้ายวนเย็นไล่เฮ็ดเย็น ขางเคียก็ตอนนั้นกูก็ต้องดีคู่เหมือนกัน การค้าการขายการหาป้ายมามีสู้กองสู้กลางสู้ก้นเอาไว้ เปิ้นได้สิงกองเย็นกุ้ยก็อ้ออะไรป้ายวนเย็น ขัดใจ อันนั้นเหมือนเปิ้นนั้นเมืองไต้เนี่ย มันปวดไหลมองโลกเขียววานไทย ปีเราไทยทั้งหลาย กวางปูกวางป่าวูวากว่าเตอมือหรือ ป่านนั่งไม่ใจคนมึงก็มาเก็บขอนก็มาย้อนเงินก็มาเก็บกุน เออกำผาลูกกุนมนวันมือเนี่ย เยสังเลยมีไตเหมือนโคเขียววานไทยเนาะ ตีอ้างทุน ปอเสียงไปเมืองลาวาน้ำมันไข่ยาว ปอปันโคเขียว ขึงการมันเมืองไต อันนี้ก็ต้องดับปีดอกกันอย่างเราขอที่หนึ่ง สืบที่แล้วครับเรื่องข้อที่สองตีมาอบลองเมืองหนองย่อก็ทุ่งเมืองสองหูจาน เมืองสองหูจานจีเวียงเมืองหนองจื้อได้ เอลพีพีโคเขียววานให้จุ้งสือเทียนคุณเสียงคือได้เขาลาว่า กวนวานขึ้นเหลอเผอไข่เฮ็ดนาปาดีมาสูงจึงได้เดียวกา เดียวรถไถนาสิได้มาจ่อย ลาดไลยัง กวนพื้นที่ลาดว่าโคเขียวในหันว่ากวน ดังเมืองสู่เมืองหนอง ไป ดังนำเลทั้งหลายเอาไว้ โคเขียวเขามาในพื้นที่เสโคลักจื้อใน กวนเมืองก็เลยมีให้มีนา กวยกะ อามีจากไถนา ก็ วันให้ดีมาจ่อยปัน เขาเล่าว่าโคเขียวหมอเขียวไหนเฮในพื้นที่เฮาวันเมื่อไหนเต้ อามีจากไถนาก็เดี๋ยวจากไถนามาไถบันวะ เอออันไหนดัง เมืองสองหูจัน ดังเมืองหนอง ปีดาวปัญญาทั้งหลาย โคเขียวใน ลายที่ได้ลายสร้างวันมือใน ตาได้จุงจันตาได้ไล่ใจก้นเมืองอันวานันเด้ โหลจากไถนา โหลสังลาดมา อันนี้ก็ได้เป็นกว่าไล่ใน วันพ้นวันเหลือนพ้นเหลือน เหมือนเด หมอปกป้องได้เปลี่ยนไล่ นางคือก้นเมืองในปันแห้งดีหักนั่นก็เฮ็ดให้ไถสน จากไถนาเดียวมาหลังคาเงินไหลพัน ตีเฮ็ด นาเอปีนั้น กวนเมืองเจออันอ่ำว่น เตียกเลี้ยงหรือเส้นด้านการเมืองเหมือนเอาพอให้เมนาจื้อในเขาก็ได้ลาว่าเฮ้ย โคเขียวเนี่ยจากไถนาเสียมาไถมันเท่าเออ เอเองเออิงเอจิงอีนนเคยแก้ไว้เอาเบอร์จูมันให้ในตีว่าจังไหนมาสิเด้ใจลูกใจหลานเขาไปเฮ็ดมีโคเขียวเนี่ยบางก็ว่าได้เป็นบางก็อันผู้ลองปองปึงลองโคเขียวลีก็เตรียมใครหันนะ ปีดาวใดเพียงเดียวค่ะเมืองคงกลางเนี่ยเป็นสภาวะตาว่นตาเฮ็ด เวลาโคเขียวเฮ็ดอยู่วันมื้อไหน เฮาพี่น้องปันแห้งหูเอาไว้ เก็บซึกมิดเงียนหาวเฮียงเอาไว้ นางฮือกวนเมืองเดียมไป นางฮือกวนเมืองเดียมเงื้อเบ ยานอยากผ่านออก ในพื้นที่เมืองสองหูจานจีเวียงเมืองหนองจื้อใน เคลื่อนไหลมีนา เคลื่อนไหล โหลจากไทย เฮาเดี๋ยวจากไทยมาปั่นเน ปั่นใจหันใจว่า ปั่นติ อันนี้เขามันแตกเนี่ย ปีน้องเขาปั่นเฮียงทั้งหลาย คอเขียววานไทยเนี่ย ปอเขาขามาด้วยเนี่ยห้าสิบแปดปีปีเนี่ย ไปถึงพ้นมาในเขาตึกเฮ็ด ปางเขียววันเกิด ตับสิเขา ไว้ ปางปล่อยเอาขึ้นจึงได้แลอ่องเป้ผู้เขียน คือเดมีล่ะ โฮมยาสูโฮมตับปองจู่โฮมมานเสลำเขียนตึกดออาสีเฮ็ดปางปล่อยอ่องเป้ ผมว่าให้กุยที่ไหนกูก็ก็หันเป้ เออในกรณีอ้างไว้ วันมือไหน ปีน้องปันแหงทั้งหลาย ตาได้มีแห้งซึกนั่นจะได้เก็บตีก้นมือ ตาได้ได้กินข้าวนั่นจะได้ย้อนขนตาได้มีเงินก็จะได้ ค้านกว่าเอิบนั่นมาไง วันเมืองอยู่ไร คานใจเป็นดังหรือได้ดังใหม่หูใครย้อนเขา ในเมืองใดเนี่ยกูนั่นไปนำดีสุดในเมืองสู่ เมืองสู่หายเสียงลูกป่อซ้ายเนี่ย มีเสียงเขียวห้าเสียงเหลืองห้าเสียงหังก็ย่ออ่ำขึ้นเลย ย้อนหูใครย้อนผู้เขียวคนเมืองป่า ภายพี่น้องเขาห่วงไปนำที่สุดในเมืองใดเนี่ยเป็นเมืองสุด ย้อนเขาเก็บซึกยักในคูณเวงตีปากตีปิงมังปอกกำสี่ปอกกำห้า เวกา ขอดถึงมาลัง เมืองสองหูจานหนองเต้า เมืองสองจีเวียงเมืองหนองเอาไว้ วานก็เหลือไว้ว่าถือเดมีกวนวันมือไหนเจออัน ไปไปซื้อนั่นก็ ชอคนเมืองมา จากไหหน้าเมีย ปอหลูก็ลาดเลย เอออันไหนก็ไล่ชอเอาไว้ ก่อนเมืองเขาคาได้มันจางให้ถือ วางนิ้ว เผลอปีก็กระไรอยู่ซ้อมมัน คู่อยู่ว่ามันเป็นผีมาแล้วนะมองอะไรก็แก้วกับหนึ่งกระไรอยู่คู่อยู่ว่ามันเป็นนิพพานก็กระไรอยู่ เผลอปีก็กระไรอยู่ซ้อมมันนะพี่น้องปัญญาทั้งหลาย เผลอพ้องหรืออะไรมากองต้องอย่างไรมากองเรียกเขียงละ คู่ก็ดีคู่ก็ดีปอเปิ้นเขียวในก็เลยลาดว่าฮอกแก่ฮอกแก่ชา เออเนี่ยนะ อะไรทางเมืองสองน้องเต่า มาตรงทับพี่ดอกปันเฮียงเอาไว้เมืองสองหูจานจื้อใน โคเขียวเดียวจากไหนามาจ่อยกุนเมืองเนี่ยชอกันไว้ ย้อนวันลูกเมืองทางยามเดียว เมื่อหมองโลกเขียวเฮ็ดบันการผู้เขียนกุนเมืองก็คู่กันเอาไว้ สืบที่ได้ครับด้วย พี่น้องเฮาตีปันแหง เข้ามา โคซึก สองจุ่มเอาไว้ ก็ที่หนึ่ง เป็นพี่น้องเฮาคานอยู่ดังเมืองตุ้ม จีเวงเมืองสัก อ่ำใครออกจีก็หนึ่ง ปันแหงเข้ามาสี่ร้อยห้าสิบบาท เงินไทย ปันแหงรายกันไตพกสือตื่นเที่ยงหนึ่งปาก ห้าสิบ หนึ่งร้อยห้าสิบบาทเงินไทย ปีน้องทั้งหลายอันนี้ก็ หนึ่งเกาะหนึ่งจุด สืบจากนั้นเจ้าใจคัดอำนาจใจคัติยาอยู่เวงกาลี ปันเฮียงเข้ามา โคซึกหนึ่งจุ่มสี่ร้อยห้าสิบบาท สืบสินั่นปันเฮียงการข่าวเสียงปลายเมืองแทง หนึ่งร้อย ห้าสิบบาทเงินไทย อันนี้ก็ปีน้องได้จูข่าวเมืองไทยที่มีน้ำใจ เมื่อว่าเขาขามาอัปเดตในการ ว่าไลกาหีกูก็ว่าได้เลยตัวรายการเป็นเดียวอย่าง คำว่าเขาคาไลมาถึงสองจุด ก็บอกว่าโคมยาวหนึ่งปากสามสิบเก้าจุด อันนี้โคซึ ปีน้องทั้งหลาย เสียนใบเมืองเนี่ยเป็นผู้ตึกส่วนรายการก็เลยว่าอันพี่น้องข้าบันแห้ง ล่อง เสียนไม้ลายจีกูก็อยู่ไว้ในมือเสียนไว้เมืองเสียในอำหงอำหาย เมืองขี่หลายก็เมืองไทยหลายก็จอยแถมเงินมากายหือเนี่ย บัญชีนั่นก็จะลัง มีไว้ที่ไหนพี่น้องข้างลงไม่ใจ ก็หลายเตียนเป็นผู้จ่อยผู้แถมเลยปันแห้ง เจอในย้อนด้วยเลยปรับเสียงไปเมืองเฮ็ดไว้เตียดโตดี สังก็หลายเผยเป็นผู้จ่อยผู้แถม ผู้หักจื้อจากลาดเฮ็ดเยาก็เป็นคนจ่อยมาตัดสิจื้อใน ย้อนโดยบัญชี โหหุบอันในยังไรแทนรู้ก่อนนำหรือมันเด็ดเตียงเรื่องในเต็ดโตเอาไป อันนี้ก็ให้พี่น้องข้ามั่นใจว่า วันเมื่อไหร่เฮาคาไลโคสึกหนึ่งปากสามสิบเก้าจุดเป็นเดียวอย่าง ที่เขียนงามยินจมกูก็ดีก็มาปันแห้งแด ติดตามรายการอันไหนมาสู่ครับ